เอาละครับวันนี้เรามีเงินจำนวนอยู่ 50 บาทจากกรุงเทพภารกิจตอนนี้คือคสพาทีมทั่วชิมทั่วไทย ภายในเงิน 50 บาท
พูดภาษาครสด้วยสิ
ที่หมดนี่ก็คือเราชิ้นเคียงที่เชียร์มาถ่ายเมื่อวันกลางวันนี่เอง แต่ว่าตอนนี้เชียร์มาดึกแต่ไม่มีใครเลย <laughs> และนี่คือบรรยากาศของชิ้นจีกิน แต่ไม่มีลูกชิ้นแม่ชาติมาพ่อ จีนออช ชิ้นจีพอย ชิ้นสปาเรล ชิ้นสปานิชลาลี่ชิ้นปานอส ชิ้นพาทัวร์ลาลาชิ้นพดอนแคนเบโมเฮย ชิ้นชินยอ ลาลาชิ้นนายชังดีลาสุดท้ายไม่ท้ายสุดลูกชิ้นพอนี จือที่เพี้ยนเช่นในที่สุดลูกชิ้นเกิดเทียนยีก็มาถึงจนได้ และจะอยู่ที่สถานีบุรีรัมย์สเตเดียมสเตชันเลย
โอ้โห 50 บาทนี้นะครับเราจะเข้าไปกินอะไรบางอย่างที่ขึ้นชื่อมากสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อัตราในการเดินทางครั้งนี้นะครับอยู่ 3 เที่ยวบิน เที่ยวบินแรกช่วงเช้าสุด 6 โมงเช้าถึงที่นี่ 11 โมงราคาประมาณสัก300 บาท ช่วง 10 โมงจะประมาณสัก400 บาท ถ้าประมาณนี้ช่วงดึกประมาณสัก800 บาทนี่คือรถนอน คุณสามารถนั่งรถจากกรุงเทพมาและมาถึงที่บุรีรัมย์ได้
แล้วก็นอนอยู่นี่ได้
ไม่ได้ยังไม่นอน เสร็จปุ๊บ เราก็จะเดินไปกินอีกที่มันเลื่องชื่อมากๆตอนนี้ พร้อมยังครับ ไปกันเลยครับ นี่คือลูกชิ้นที่พูดถึงอ้าว
อยู่เนี่ย
ในราคา 50 บาท สวัสดีครับ 50 บาทเนี่ยฮะผมจะกินอะไรได้บ้างครับ ทานนี่ฮะ
อันนี้หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ อันนี้ฮะ
อันนี้ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่
อันนี้หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
อันนี้ปูอัด
ปูอัด
ไส้กรอกลมควัน
ลมคุณ
ไส้กรอกไก่แบบยาว
ไส้กุยไก่
<laughs> ลูกชิ้นเนื้องัว
เนื้องัวเนื้อวัว
ปลา
ปลาอะไร
ปลา อันนี้ปลาอะไรวะคุณ
ไอ้นี่ฮะ
อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยวอันนี้เกี๊ยว
นี่เกี๊ยวค่ะ
โอเคไปต่อทีนี้ 50 บาทเลยครับโจทย์ 50 บาทที่จะกินแล้วอิ่มแล้วกลับบ้านได้ เจอเลยครับ
15 ไม้ทานได้ทุกอย่าง
15 ไม้
ใช่ อันนี้ผักฟรี ทานได้เลยทานที่นี่
เขาบอกว่า signature เขาบอกว่าต้องยืนกิน
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องกินแบบนี้ จิ้มแล้วก็กิน
แล้วก็กินได้เลย
ดันแล้วก็โอเค
โอเค ตัวเล็กมาถือกล้องมากินด้วยกัน
ทานเลยค่ะ
มือ
How I feel about it.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
เฮ้ย ร้อน work กว่า ถ้ากินร้อน work กว่า
อืม
จริง
เบอร์เอาอีกไม้หนึ่งเลยครับ
เฮ้ย คุณขายอะไรอยู่
ขายน้ำครับ
เหรอไกลปะ
ไปเลย30 โลเลย
ยึดเค คุณชิมเร็วช่วยชิมกินไม่หมดหรอก โอ้แต่ร้อนดีระวังร้อนนะ โอเค นั้นก็สรุปนะครับว่าวิธีการกินนะครับ ก็กินแบบธรรมดานี่แหละแต่ว่าให้กินตอนที่ ร้อนอ่ะ
ถึงจะอร่อยกว่า
ถึงจะ work กว่าใช่แล้วก็การยืนกินก็เป็น signature ที่โอเคใช้ได้ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หลังร้าน สถานีรถไฟเดินออกมาเดยหน่อยเดียว
เลยหน่อยเดียว
โอเค บุรีรัมย์นะครับก็ มาถึงจะนอนเล่นก็ได้เพราะว่ามันมีรถไฟมีรถ ม
มีที่นอนให้
ีโรงแรม400กว่าบาท
ลงแรง
โรงแรมสรุปชิมทั่วไทยกับพี่ก๊อฟและผมกับน้องแตงกวาเป็นไงบ้างครับ
ก็งงๆมาไงไม่รู้
ตอนแรกที่เจอนี่คุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่
ก็เจนบอก เจนโทรหาผมเอ้ยโทรหา
ไม่คุณต้องไม่รู้ดิตอนแรกว่าผมอยู่บุรีรัมย์
ตอนที่พี่ส่งมาให้
ดูใน TikTok ไง ดูใน TikTok ก็จะขึ้นรถไฟมาบุรีรัมย์แล้วก็ไปดูในอะไรนะ
แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ต้องไปเจอเจนให้ได้ ไปปรึกษาภาษาครส
และจะอยู่ที่สถานีบุรีรัมย์ Stadium Station เลย
แล้วเสร็จแล้วพอมาเจอแล้วเป็นไง
ก็ โอเคดี
ในจอกับนอกจอเป็นไง
นอกจอเหมือนกัน
แตงกวาเป็นไงรู้จักปะได้รู้ไหม
รู้ค่ะส่งมาให้ดูทุกวัน
หรอเธอคิดว่าไง
ก็ไม่เป็นไงค่ะก็ปกติ
ฟังเพลินดี
ปกติดีนะโอเคก็วันนี้สำหรับทริปนี้นะครับ50
ฟังแล้วนอนหลับสบาย
บาทอย่าให้เห็นอย่าให้หล่นก๊อฟ50 บาทถือว่า
โล่ง
อยู่ได้
อยู่ได้โล่งโปร่งสบาย
ใช่แล้วก็เดินทางมาเนี่ยราคาเนี่ย ก็เลือกเอาว่าจะนั่งรถอะไรมาแล้วก็มาจะพักหรือไม่หรือถ้ากลับก็กลับได้เลยเพราะมีรถขากลับอยู่นะครับจากบุรีรัมย์ผมนึกว่าที่นี่จะร้อนแรงที่นี้ไม่ใช่โค่นมาตอนเช้าเย็นสบายชิบหายนอนแบบดีมาก
พายุเข้าไงพรุ่งนี้ฝนตก
อ๋อ เอ้าเหรอ
หรือเปล่าพรุ่งนี้พายุเข้า
โอเค
25
ก็สำหรับวันนี้คิดว่าฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์น้ำมันทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ในฉันไม่
Very good.
ดีมากเห็นต้องอย่างนี้ที่แฟนมันแท้โอเคจบครับ